นี่คือนั่นคือ มึงถ่ายถึงไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อุ้ยสวยอะโหมดเนี้ยเป็น landscape เหรอ
มันคือวิดีโอ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เรามากันที่อะไร เอาใหม่มึงเอาใหม่เลยเอาใหม่เอาใหม่เลยเอาใหม่เลย
ไม่เอาไม่เอาขี้เกียจ
สวัสดีค่ะวันนี้เรามากันที่ไหนคะหัวหินนะคะปราณบุรี
ปราณบุรี
บิวตี้บีชรีสอร์ท
วันนี้ Beauty Beach Resort ค่ะวันนี้เรามาแก๊งขายาวนะคะ
นี่นะคะอีกคนนะ
ใครไม่มาใครไม่มา
น้องสาวน้องสาว
น้องสาว
อีน้องสาวนั่นเองค่ะ
อีน้องสาวที่ชั่วร้ายมึงทำไมไม่ยอมมาฮะ
มันผัดมา3 ปีแล้วเพราะฉะนั้นปีหน้า
เออ ปีที่แล้วเว้ยปีหน้านะมึงถ้ามึงไม่มานะมึงโดนขับแน่อีน้องสาว มึง
<laughs> ดูสิพระอาทิตย์ขึ้นสวยจะตาย ไฟทำไมไม่มาวะ
นิสัย
ดูสิ
มึงเลิกขายของมึงมาเที่ยว
มันสวยขนาดไหน มึงเคยเห็นหรือเปล่าบ้านมึงมีเหรออย่างเงี้ย
มึงควรอัดใหม่นะ
ไม่อัด <laughs> ขี้เกียจ